สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Grounded นะครับ Grounded มาสักทีครับไอเกมนี้เป็นเกมที่ผมรอคอยมาสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเอ่อความยากนะครับ ระดับ medium ก็พอเรานี่ไม่ต้องแบบครีเอทีฟหรอกเออเอาเป็นว่าเราจะเลือกตัวละครแล้วกันเนี่ยเราจะเลือกพี่แม็กซ์นะครับทำไมเดี๋ยวเพราะว่าหน้าตาพี่แกนี่เหมือนจะตบแมลงวันตบยุงได้ตลอดเวลา นะครับ
Hey, nice to meet you.
เราจะเอานายไปสู่โลกผจญภัยในการตบแมลงวันกัน ในเกม อะไรเอ่ยมีเฮ้ยมีอ๋อผมนึกว่ามันมีไอ้นั่นเนี่ยครับมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น cutscene อ๋อฉันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าพอเรา
Where am I?
เกิดมามันมีไอ้นี่ด้วยครับ
Are those...
นี่ครับข้างๆเราเนี่ยตอนที่ว่าเราเอ่อเกิดมาเนี่ยมันจะมีไอ้นี่ด้วยครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นยาทดลองนะครับแล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นกระเป๋า แล้วก็ช่องใส่คนครับเป็นไปได้ว่าเราอาจจะโดนการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับอาจจะเราทำด้วยตัวเองหรือว่าคนอื่นทำนะครับผมก็ไม่รู้นะ มันเลยทำให้เราเนี่ยตัวเล็กลงครับมาอยู่ในโลกของแมลง
Hi. Max buddy?
นี่ครับเราเก็บหินมาฟาดได้ แต่เราเราไม่ฟาดดีกว่าทำไมเลยเดี๋ยวมันจะแดก <laughs> มันบอกมึงฟาดกูเลยกูแดกแม่งเลยเงียบเงียบเงียบเพราะงั้นเราไม่เอาดีกว่า อันนี้เป็นเห็ดนะครับรู้สึกว่าจะสามารถที่จะกินได้กด I เพื่อดูช่อง Inventory นะครับอ๋อนี่ไง หน้าตาแม็กแม่งเครียดมากเลยอะบอกเฮ้ยนี่มันเรื่องซีเรียสนะ damage อ๋อนี่ครับของเนี่ยมันจะมีอาวุธการ damage แล้วก็เกี่ยวกับการ stun ด้วย speed อืมขนาดหินยังเป็นอาวุธได้นะ ทุบได้ยับเยินแน่นอนกด V เพื่อเป็นอ๋อใช้ปุ่มคีย์ลัดโอเค รู้สึกว่าปรับแบบเห็นเต็มเต็มตัวนี่รู้สึกปุ่มอะไรนะ กด M ดู map ครับอุ้ย map ไม่ใช่ขี้คีนะเนี่ยนะเล็กครับเล็ก <laughs> เอาชิบหายแล้วก็กว้างอยู่นะนี่ไงก็ดูดิเราอยู่ตรงนี้นะครับอ๋อโอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นบ้านเป็นสวนหลังบ้านเราสวนหลังบ้านมึงขนาดนี้เลยเหรอ
What it looked like when that thing landed.
รกเนาะ เก็บเก็บซะบ้างนี่เก็บแป๊บ
Boom!
อันนี้ต้องใช้ขวานนะครับเอาอีกแล้ว ปัญหาคือขวานแต่ว่าไอ้เกมนี้เธอผมจะไม่ผิดเราต้องมีการเรียนรู้ก่อนด้วย ซึ่งก็คือเราต้องไอ้นั่นนะครับ หาเครื่องวิจัยอ่าซึ่งจะต้องวิจัยพวกเครื่องมือที่ว่าเราเจอเนี่ยนะ ว่ามันสามารถใช้ craft อะไรได้บ้าง แล้วจากนั้นเนี่ยถึงจะสามารถ craft ของได้
A speedy little green corn puff.
เฮ้ยนี่ไง มดมันคาบอะไรมาให้ด้วยเมื่อตะกี้เนี่ย กดอะไรเนี่ย track นู่นไง เครื่องวิจัย โอเค อันนี้ plant fiber นะครับ รู้สึกว่าใช้ craft ของได้เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดตอนผมเล่นตอนเวอร์ชัน demo เนี่ยนะครับ แถมแม่งตายบ่อย <laughs> แม่งตายบ่อย ไอ้นั่นน่ะมึงไม่ต้องพูดก็ได้เขิน คือมัน demo แถมมันหิวไวด้วย นะ จริงเหรอเปล่าแถ นี่ ครับ
Someone had to have set up all this sciencey stuff here.
เราสามารถเอามาวิจัย
But still,
กดไอ้นี่
I'm not exactly sure where this is or
เอามา วิจัยครับผมว่า
what is going on.
ใช้ทำ อะไรได้บ้าง นี่ ใช่ครับ woven fiber นะครับ
I should keep looking around.
ก็คือเป็นเชือกเถาวัลย์นั่นเอง โอเค ได้มาหนึ่งอันแล้ว แล้วก็ไอ้นี่ สปริกนะครับ สปริก จัดไป ปึ๊บ ใช้ครับ สไปได้ แล้วก็ไอ้นั่นได้ครับ เป็นตัว marker ก็คือ mark เส้นทางว่าเรามาจากจุดๆไหน อะไรยังไงอะนะ อันนี้ มา ก้อนหินได้เยอะแน่นอนครับ ขวานมึงต้องมาแล้ว ถ้ามันก็ไม่มีขวานนี่ คือใจกูคาบกับอะไรแล้วเนี่ยขวาน คาบกับใบไม้แหละ นี่ครับเราได้แล้ว แล้วก็กด กดปุ่มไหนนะครับ กด C อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องรอมันสอนดีกว่า เราไม่รีบ เราไม่รีบไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกูก็ตายสิ เราต้องศึกษาเองบ้างด้วยนะครับ ด้วยตัวเองบ้าง ตอนนี้มันก็เริ่มหิวลงเรื่อยๆ โอเค กด C มองหน้าหาเรื่อง เดี๋ยวก็ฟาดแม่งเปล่าเราเลย กด Fire Water โอเค มันให้หาน้ำ น้ำนี่ถ้าเกิดอิงตามที่เราเป็นแมลงเนี่ยนะครับ ผมเคยอ่านหนังสือการ์ตูนที่เกี่ยวกับเอาชีวิตรอดในโลกแมลงอะนะ ผมว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงจะจำได้แน่ๆเลยครับ
Looks like that little red thing's itching for a fight.
เราต้องหาน้ำโดยจากหยดน้ำค้างจากใบไม้นั่นเอง พี่ครับ พี่เด็กอะไรอยู่อะ เก็บ <laughs> เก็บ กลัวมาเด็กด้วย พอดีหิว เก็บไว้ก่อน อ่านเป็นอาหารสำรอง ซาเบียงฉุกฉัน อ่ะ นี่ไงน้ำ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะดื่มได้ What is that ไม่รู้จักน้ำเหรอ ว่าแต่ดื่มได้เปล่าเนี่ย ผมว่าไม่ ไม่น่าจะได้นะ บอกเลยว่าไม่น่าเด็ก แต่ว่าอะ เด็ก
I don't want to understate this, but this
<laughs> กู ท้าทายอำนาจมืด เอื้อ
is bad.
หลอดอาหารลด คือมันเป็น quest อะต้องทำวิวชิบหายแล้ว หารถหนักเลย แล้วก็ find and eat อ๋อ โอเค ให้หาอาหารต่อเลย eat food นู่นไงเห็ด ชีมาร์กบอก ผมว่าเห็ดนี่มันน่าจะมีแบบเฉพาะเจาะจงแน่ๆเลยอะอย่างเช่นถ้าเกิดเห็ดสีแดงแบบนี้เนี่ย กินได้นะ แต่ตายอะไรประมาณนี้ อ่ะชิบหายแล้ว ผมว่ามัน เอ๊ะ หรือเปล่า หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ กินได้หมดเลยเหรอ อ่ะ ลองกินดูก่อน มึงคงไม่ฆ่ากูใช่ไหมเนี่ยเห็ดอันนี้ อืม กิน โอ้ย อะไรอะเมื่อกี้ อีแมลงวัน หาเรื่องกูอีกแล้ว เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้อะครับ ลองอื้ออื้อหรือว่าพอกินเห็ดหรือเปล่า อ่ะ กินอีก แมป อ๋อ มันเพิ่มหลอดอาหาร แต่ว่าเมื่อกี้มันเหมือนจะลดหลอดน้ำด้วยนะครับ อืม โอเค นิดๆหน่อยๆ ทดแทนกันได้ หลอดน้ำเนี่ยเราต้องหาจากหยดน้ำค้างนะครับ เราไม่ควรจะดื่มน้ำจาก เนี่ย เป็นพวกแม่น้ำสกปรกเนี่ย เพราะว่าจะทำให้เรานี่อ้วกแตกได้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใบไม้ก็เหยียบได้ครับ โอเค เอาล่ะ จากนั้นนี่เราได้ไอ้นี่ด้วย เป็นฝ้าย แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ การคราฟผมว่าจะคราฟขวานก่อนนะครับ ต้องใช้ไอ้นี่ด้วย ใช้เชือก ใช้เชือก อ่า กี่เส้นนะ หนึ่ง หนึ่งเส้น no in backpack ไม่มีในกระเป๋าเหรอ นี่เราคราฟก่อนเลยละกันครับ ไอ้นี่ ครับ คราฟได้ปะเนี่ย คราฟได้ คราฟอีก โอเค แล้วก็ เอ่อ plant fiber หมด แล้วก็จะมาคราฟขวาน จัดไป ครับไม่ได้ต้องมีโต๊ะเรียนรู้โอ๊ย อะไรเนี่ยชนกูจังเลยหาเรื่องเดี๋ยวเรากูคับขวานก่อน เดี๋ยวมึงจ้า มึงจะได้รู้ว่ามึงแยมผิดคนแล้วโคตรเก่าหาเรื่องแมลงวันเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขนมคุกกี้เหรอหรือว่ากล่องลูกอมอ๋อกล่องลูกอมไอเนี่ย คุ้นๆอยู่นะของเรามันเป็นตัวไอ้นั่นนะโคอาล่ามาร์ชใช่ป่ะ ไอ้นั่นมันขนมช็อกโกแลตนี่ว่ะ เอ้แป๊บหนึ่งอ๋อนี่ไงเรา craft มาแล้วนี่ครับ craft มาสองอันด้วยกู craft มาทำไมเนี่ยเยอะแยะพอดีผมไม่เห็นว่ามันขึ้นว่า craft แล้วอะ โอ้ craft มาซะเยอะเลยสองอันเออก็ดีเหมือนกันครับถือว่าสำรองดีแหละ แถไปงั้นแหละ นี่ครับโอเคเราจะ craft ไอ้นี่ด้วยนะเป็นหอก ไอ้นี่แหละต้องมี กด I ต้องกด I ก่อนแล้วก็มา add slot นี่ต้องลากมาใส่เอาโอเคเลขสี่ครับนี่หอกนี่แหละคืออาวุธ ส่วนขวานนะมาสลับตัด ต้นไม้
I'm not picky.
โอเคกินก่อนละกันเห็ดซะหน่อยซะหน่อยเอาละเราจะมาตัดต้นไม้ก่อนละกันนะครับต้นนี้ตัด นี่แน่อู้ <laughs> ชิบหายเกือบอีมดอย่าเข้ามาใกล้สิกูเสียว เสียวไปตัดโดนเองเลยพวกเองมาหาเรื่องเรียบร้อยเลยครับโดนลุม โดนลุมสกรัม
Hey there, buddy.
เฮ้ buddy ลูบหัวได้ไหมเนี่ย
I don't want any trouble, Ant.
ลูบหัวมันไม่ได้เลยครับ ออกจะน่ารัก กุ้งกิ้ง ตัดก่อนเออเออ เออ ผมว่าเราต้องสร้างแคมป์ไฟก่อนนะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้เราอาจจะได้ฆ่าแมลงครับแล้วก็เอาแมลงมันมาย่าง หรือไม่ก็เอาน้ำเนี่ยมาต้มดื่มได้เพราะตอนนี้เนี่ย
Where are you off to, Ant?
ปัญหาคือแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำ เพราะว่า
Where are you off to, Ant?
บางทีเนี่ย มันอาจจะไม่มีให้เราฟาร์ม โดยตลอดนะ
I don't want any trouble, Ant.
อันนี้มันทำอะไรกันอยู่อ่ะ กินซากอะไรอ่ะ ดูด้วย ทำอะไรกันอยู่ เอ้ยนี่ไงน้ำนี่ครับน้ำสะอาด
Tastes good.
นี่แหละดื่มได้โอเค เนี่ยมันจะเป็นหยดแอ่งน้ำเล็กๆมันไม่ใช่หยดแอ่งน้ำดิมันเป็นหยดน้ำเลยนะครับไอเนี่ยดื่มได้ ก็แต่เอ่อ ที่วิจัยหายไปไหนแล้ววะ ชิบหายแล้วเดินหลงแล้วเนี่ยมองหน้าแล้วทำสงสัยเดี๋ยวอยากมีขวานอยู่บนหัวไหม มันบอกแล้วมึงอยากมีรอยฟันอยู่ตามตัวไหมไม่ครับไม่ครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายรังรังแมงมุม <laughs> ถอยก่อน พี่ยังไม่พร้อมตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมบวก บอกตาม ตรงพี่กำลัง
Hey, buddy.
มึนๆ
Claude Snout.
อุ้ยมีซากแมลงด้วยเก็บเอาไปแดกครับรออะไรมันมองยิงอาหารกูแหละ ขอโทษนะพอดีเราก็หิวเหมือนกัน รู้จักไหมเสบียงฉุกเฉินน่ะ ตอนนี้เนี่ยผมต้องกลับไปหาสถานีวิจัยก่อนนะว่า อืมมันต้องเอาไปวิจัยเพิ่มอะไรยังไงเพราะว่าเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ ถ้าจะไม่ผิดทำไอ้นั่นได้แคมป์ไฟ เป็นส่วนผสมในการทำแคมป์ไฟนะไอ้หญ้าแห้งเนี่ย เอ้ยตัดเออ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขวานพัง ต้องหาพวกหญ้าแห้งเนี่ยเยอะๆจำได้นี่ เอ้ย โอ้ยเอ้ย นิวกันครับไม่กันครับไฟทอช โอเคอันนี้เก็บปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วก็ตัดอีกเออเออ ตัดเสร็จต้องรอชาร์จด้วยเหนื่อยหอบเด็กเออ เออโอเค ได้ เรียบร้อยเก็บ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 รัวๆเลย เอาละครับตอนนี้เป้าหมายยังไม่ใช่หญ้าแห้งครับเป้าหมายคือศูนย์วิจัยเอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเรากลับมาจุดที่เราคิดว่าเราน่าจะกลับไปหาศูนย์วิจัยได้แล้ว แล้วก็ ฝั่งซ้ายนี้นะฮะฝั่งซ้ายนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่าทางไหนแต่ว่าแถวๆนี้แหละ ตรงไหนวะ ได้โปรดบอกฉันทีนู่นไงหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วศูนย์วิจัยผมหาย คือมันอาจจะมีสุ่มอยู่ตามจุดต่างๆครับแต่ว่า ตรงนี้มันขึ้นเครื่องหมายคำถามด้วยผมว่าเอ้ยนี่ไงศูนย์วิจัยโอ้ยอยู่ไกลยังเว้ย ไม่น่าจะใช่แล้ว ไม่น่าใช่แล้วผมว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละอันหนึ่งเพียงแต่ว่า ไอ้นั่นเรายังไม่ได้ mark นะครับมันก็เลย ไม่ขึ้นใน map แล้วแม่งต้องมาวิ่งหาอย่างเงี้ย ตาแตกสิรออะไร
Two hours later.
เฮ้ยหยดน้ำดื่ม ซะสูงเชียว อืมผมว่า มันต้องมีการทำกระติกน้ำแน่ๆเลยเนี่ยไอตอนนี้ ถ้าเกิดมีนี่ ชีวิตเราจะง่ายขึ้นเยอะ อ่ากูวนกลับมาที่เก่าอีกแล้ว ชิบหายแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ลงหาสถานีเลยนะคืออันนี้กูหลงทางแล้วเนี่ย
Three hours later.
อ่าชัวร์ๆก็ตรงนี้แหละเราต้อง หันหน้าไปทางซ้ายนี้นะครับ ทางซ้ายอีก ทางซ้ายฝั่งนี้โอเคตรงนี้คือตรงไปเลยจะเจอสถานีวิจัย ซึ่งตอนนี้เราต้องวิจัยพวกของที่เราเก็บมาได้เยอะๆก่อนนั่นไงโอ้จะทิ่มตาตายอยู่แล้ว โอเคอยู่ใกล้ๆนี่เองครับตอนแรกผมดูในแมปนี่มันดูเหมือนไกลนะแต่ว่าไม่อยู่ใกล้ๆเองมาแล้วครับ แล้วก็เอามาวิจัยก่อนไว้ เอามาแรงไปวิจัยไม่ไม่ได้อะไรหรอกเปลืองของพี่จะเอาไปแดก พี่ไม่เอาไปวิจัยหรอก วิไอ้นี่ได้เยอะเลยครับนี่เป็นบันไดปีน เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นแปลงปลูกบลาบลาบลาเยอะแยะอยู่ครับ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ได้ได้โต๊ะคราฟเพิ่มเฮ้ยไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละที่กูหา เราจะได้ครับของเพิ่มขึ้นได้นะครับไอ้แซฟเนี่ยนะมันคือยางไม้นะครับไอ้นี่แหละ ใช้ครับโต๊ะครับได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะขอหาอันอื่นก่อน อันนี้อุ้ยได้ชุดเกราะด้วยครับอันเนี้ยเรียนรู้การทำชุดเกราะเพิ่มแล้วก็หลังคา โอเคอันนี้คือเหมาะกับการสร้างบ้านกับสร้างชุดอ่ะนะ แล้วก็เรียนรู้เชือกไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้อ๋อมันต้องรอรีชาร์จการใช้งานเครื่องในการเรียนรู้ด้วยนะครับ ก็คือต้องรอสิบห้านาที <laughs> มึงให้กูไปนอนเลยไหมเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เสียงอะไรฮะ
Ladybug coming through.
โอ้โห อย่าไปท้าทายมันเซ่ เดี๋ยวมันก็พุ่งมาเด็กหรอก ผมจำได้ว่าแมลงเต่าทองในเกมนี้มันร้ายกาจกว่าที่คิด มันจะไล่แดกเราได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจ้องกูแล้วชิบหายแล้ววิ่งก่อน มองหน้าหาเรื่องจิ้มแม่งนี่แน่เก็บเนื้อเอาไปเดก มันบอกกูแค่ดื่มน้ำเฉยๆมึงมาจิ้มกูเฉยเลย สรุปนะครับการเอ่อไอ้นั่นด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะทำเครื่องเนี่ยมันต้องรอ recharge ด้วยนะครับก็คือใช่ว่าเราจะเรียนรู้ได้ตลอดนะต้องรอเวลาด้วย น้ำตาจะไหล เอาเป็นว่าไปสำรวจพื้นที่ตรงอื่นก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมว่าต้องทำต้องตั้งแคมป์ก่อนแล้วแหละ ต้องตั้งแคมป์เพราะตอนนี้เนี่ยเราเริ่มหิวแล้ว ตรงนี้ดีไหมเนี่ยตรงนี้มีหยดน้ำด้วยครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีหยดน้ำเนี่ย เหมาะเลยตรงนี้ นี่สร้างแคมป์แถวๆนี้แหละตอนเราหิวน้ำก็จะได้มาดื่มน้ำตรงนี้ได้ นะครับเพราะหลักการเอาชีวิตรอดที่สำคัญที่สุดก็คือแหล่งน้ำนั่นเองครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณติดป่านี่คุณต้องหาแหล่งน้ำก่อนเลยแต่อย่าสร้างบ้านใกล้กับแหล่งน้ำมากเกินไปนะครับเพราะว่าสัตว์ป่าจะไปดื่มน้ำแถวๆนั้นแล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นหมีเสืออะไร <laughs> รับรองว่าคุณจะเป็นอาหารเช้าของมันแน่นอน ถ้าเกิดมันไปตอนเช้าก็อาหารเช้าถ้าเกิดกลางคืนก็อาหารค่ำอ่ะเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างไอ้นี่ก่อนแล้วกันแคมป์ไฟครับ เอ๊แคมป์ไฟรู้สึกว่ามันมีแถมไหมหรือเปล่าเมื่อกี้ผมกดดูเจอนะ แคมป์ไฟ อ๋อคิดไปเอง คิดไปเองคิดไปเอง <laughs> คิดไปเองนี่ไง นี่เราสร้างได้ วางมันตรงนี้แหละนี่แน่ อันเดียวก็พอครับไม่ต้องเยอะ แล้วก็แล้วก็ต้องการ พับเปอร์เลดสี่นะครับซึ่งเรามีอยู่สาม พับเปอร์เลดเหรอ นี่ยังไง พับเปอร์เลด ผมขอเรียกมันว่าก้อนหินแล้วกัน <laughs> มึงเรียกซะอุ้ยโคตรเท่อะพับเปอร์เลดเอาเป็นว่านี่ไงเออ แหม ตั้งชื่อซะกูงงเลยอะไรวะมันคืออะไรวะก้อนหินนี่แหละเออเสร็จแล้วครับการทำไอ้นี่เตาย่าง จุดไฟ บูชายันเทพเจ้าแมลง จากนั้นก็ย่างอาหาร โอ้ผมมีอยู่ชิ้นหนึ่งอะไรเนี่ยเป็นเนื้อสดๆนะครับย่างสิครับรออะไร เอาไปย่างแล้วนะครับเสียบหมุนด้วยโคตรหน้าเด็กเนื้อแมลงครับปอลอกูประชด อืมผมว่าเราต้องหาเพิ่มครับอืมต้องหาเพิ่มต้องหาเพิ่มเอ้ยไอ้นี่ไอ้เนี่ยเหลืองๆไอ้ยางไม้เนี่ยเอ๊ะ มันไม่ใช่นี่ว่าของใหม่แล้ว แต่ว่ามันคล้ายๆกันไงสีมันคล้ายๆกันตรงนี้ก็แหล่งน้ำครับ อยากจะเรียนรู้ไอ้นั่นก่อน อุ้ยพูดถึงอาหารอาหารก็มานี่แน่ จิ้มไปครับนายต้องไปกับเรา นายต้องเป็นอาหาร <laughs> ในกระเพาะของเรา เก็บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะไหม้ไหมเนี่ยเออไหม้ด้วยต้องเก็บด้วย ไอ้นี่ ไป ลงหม้อหม้อย่าง แล้วก็มาดูช่องเก็บของ ไหนเอ่ยนี่ ใช่เหรอแดกได้เหรอ อันไหนอะอันนี้หรือเปล่า เลขเจ็ดนะครับ เด็ก
Just like a fruit pounder.
เงียบหลอดอาหารเต็มหลอดเลยเป็นไงชิ้นเดียวรู้เรื่อง ชิ้นเดียวตื่นตัวอิ่มหรือเปล่ารสชาติน่าจะเชี่ยมาก อันนี้น่าจะสุกแล้วนะครับเก็บครับเก็บ เห็นแล้วหิวเลยเนี่ย ผมเล่นตอนกลางคืนครับกูเป็นอะไรเนี่ยต้องเล่นตอนกลางคืน เอ๊มีแมลงตัวอื่นอีกไหม เห็ดมันย่างไม่ได้นะครับตอนแรกผมว่าจะย่างเห็ดซะหน่อยเสียใจ เสียใจมากเลยไอ้ไอ้นี่นี่แหละยางไม้ใช่ครับโต๊ะครับ เราต้องหาพื้นที่ที่ว่าเหมาะกับการสร้างบ้านก่อนด้วยนะครับ ผมว่าถ้าเกิดจะให้เหมาะเนี่ยมันต้องที่สูงสูงครับต้องที่สูงสูง ไม่ก็พื้นที่ที่อ่า เรียกได้ว่าปลอดภัยนะซึ่งแม่งก็ไม่ปลอดภัยทุกๆจุดอะ เพราะมันเป็นโรคแมลง อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าทุยคนละเรื่องแหละเอ๊ะว่าแต่ไปไหนดีวะเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเอาอะไรมาฝากด้วย ของสัมมนาคุณ อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเอามานี่ หรือแกอยากตาย เอามานี่ปล่อยปล่อยซะ บอกว่ามันน่ารักอะครับน่ารัก ผมไม่อยากฆ่าอันนี้น้ำแต่ว่าหลอดน้ำเราเต็มแล้วเก็บไว้ก่อนหลอดน้ำก็ใช่ว่าจะหายาก นะหาง่ายอยู่อะหาง่ายอยู่ ปล่อยได้ไหมเขาจะเอาอยากได้ ไม่ให้กูจิ้ม <laughs> เปล่าเราเล่นผมไม่อยากจิ้มครับ คืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือ นอกจากความน่ารักเนี่ยมันก็จะอันตรายด้วยเพราะมันมาเป็นฝูง เดี๋ยวโดนรุมกระทืบเคยเจอมดรุมกระทืบคนไหมครับ นี่แหละในเกมนี้ก็เกิดขึ้นได้ รู้เรื่องเลยเพราะงั้นเราต้องแบบเล่นแบบเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อย <laughs> โอเคอาหารไม่มีแล้วเนาะไม่มีแล้ว เรามาดูของครับหน่อยละกันนะครับเราครับอะไรเพิ่มเติมได้บ้างอ่าทูนี่ครับธนูได้อ๋อยังก่อนขาดไอ้นี่ขาดอีฝอยขัดหม้อนี่นะครับอีฝอย <laughs> อีฝอยขัดหม้อเลยเหรอ นะมันดำๆแม่ดำๆเออกูไม่เรียกมึงก็ดีแค่ไหนแหละ อันนี้คืออาหารนะครับอ๋อเราครับอาหารได้นี่ไง มีการทำผ้าเบนเดดด้วยนะครับเฮ้ยไอ้นี่ผมว่ามันต้องเอานะต้องเผื่ออุ้ยแต่ว่าใช้ยางใช้ยางไม้ทั้งสองเนี่ย แถมยางไม้นี่หายากด้วยนะครับหายากด้วย อันนี้การทำเกี่ยวกับการสร้างบ้านแล้วแหละซึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยเราเรียนรู้ได้ก็แค่ การทำหลังคาบ้านนะแม่งโคตรอนาถ อนาถจิตมากอันนี้ก็ทำได้แต่แคมป์ไฟ ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเอ่อแคมป์ชั่วคราวนะครับ น้ำตาจะไหล <laughs> น้ำตาจะไหลอันนี้คือที่ mark นะครับแล้วก็นี่โต๊ะ craft เรา ขาด glass plank นะครับ glass plank ต้องใช้สาม glass plank นี่หาง่ายครับเป็นพวกหญ้านี่แหละ ไปตัดเอา แต่ว่าผมยังไม่อยาก craft ไงผมอยากหาพื้นที่สร้างบ้านแบบหาพื้นที่สร้างบ้านอีกแล้ว โอ้ยไอ้นี่คือจุดที่ผมปวดใจที่สุดในการเล่นนะครับของเกมแนว Survival เนี่ย ปวดหัวเหลือเกินกับการสร้างบ้านเพราะว่าเราต้องอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไปตลอดเกมอะนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะย้ายนี่เราก็ต้องทิ้งของส่วนนั้นเนี่ยเอาไว้พื้นที่เก่าแล้วก็เหมือนกับเริ่มเล่นใหม่อะเออประมาณนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยต้องคิดหนักหน่อยว่าจะสร้างบ้านตรงไหนเอาแบบพื้นที่แบบเห็นแล้วแบบโอ้สุดยอดเลยอยู่นี่แล้วฟินโคตรๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก่อนโมมากครับไอ้นี่ก่อนครับ first aid เสียยางไม้ไปสองอดครับโตครับเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไร มีการโอ้ทำผ้าปิดตาด้วย เออไม่ดีกว่า ไอ้นี่ครับ ทำหมวกได้อาราดินไหมละอิง ใช้เชือกหนึ่งด้วยนะครับ เออ เพิ่มกรอบไหมเนี่ย เพิ่มกรอบมันนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็ยังดีแอะครับครับครับไม่ได้ น่าจะต้องมีโต๊ะครับก่อนครับ add workbench นี่ไงต้องมีโต๊ะครับก่อน เสียจุยเอ้ยมีค้อนด้วยแสดงว่าน่าใช้สร้างบ้าน อันนี้หอกไฟทอช ไฟทอชโอ้โห ขาดไอ้นี่ครับ ขาดยางไม้อันนี้ลูกธนู คือตอนนี้เนี่ยเราครับของได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเรายังเรียนรู้ได้ยังไม่ค่อยเยอะเลยนะครับเพราะงั้นถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย รับรองว่าเราสร้างยานอวกาศได้แน่นอนนะทุยอันนี้ก็เวอร์เกิน แต่ว่าถ้าเกิดเรายิ่งเล่นไปนานๆเนี่ยผมมั่นใจว่าเราต้องเทพขึ้นกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะชั่วคราว เอาไว้เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับก็โอเคมันก็สำหรับเกม Grounded นะครับก็เอาไว้ part part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะครับแล้วก็ทำการสร้างบ้านนะครับอ่าสำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ